สวัสดีค่ะ มาพบกับคำแก้วอีกแล้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ พบกันงวดใหม่งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด ก็เลขที่ผ่านมาปฏิทินหลวงปู่สวง งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าตรงๆค่ะ ตรงงวดเลยก็คือเข้าเลข สามหก คำแก้วตีเลขให้คือ สามเจ็ดหก ก็ถ้าตัดเล่นก็ได้ สามหก แล้วก็เลขล่างออก สามหก ค่ะ ก็ถือว่าออกตรงๆค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเช่นเดียวกันเข้า หกสาม มางวดวันที่ หนึ่ง เมษาเข้า สามหก เราก็มาตามต่องวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด กันต่อ เผื่อว่าเลขจะเข้าตรงๆปังๆอีกเนาะค่ะ ก็ ปฏิทินหลวงปู่สวงก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่ให้ตัวเลขแม่นยำมากๆ พลาดไม่ได้ ก็เช่นเคยค่ะ เราก็ช่วยกันตีเลขแปลเลขว่าเห็นเป็นเลขตัวไหน ถ้าท่านผู้ชมเห็นเลขแตกต่างจากคำแก้วหรือว่าเห็นตัวไหนชัด น่าจะเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเพื่อที่จะช่วยกัน พิจารณาวิเคราะห์เลขปฏิทินไปด้วยกันเนาะค่ะ ก็จะให้ดูทั้งตรงงวดและข้ามงวดเช่นเคยค่ะ ไปดูกันค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด วันที่ สิบหก เมษายน หกแปด เลขออกตรงกับวันพุธค่ะ วันพุธแรมสี่ค่ำเดือนห้า ตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่ สิบหก ก็ มันก็มีหลายตัวมากๆค่ะ แต่คำแก้วก็จะจับให้แบบที่มองเห็นชัดๆค่ะ เลขตัวแรกที่มองเห็นเลยก็คือข้างบนสุดเป็นเลขแปด ต่อจากเลขแปดเป็นเลขสอง นอกจากจะเป็นเลขสองแล้วก็เป็นเลขห้าได้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าดูอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเป็นเลขสามได้อีกตัวหนึ่งเนาะ ตรงกลางมีเลขทั้งหมดก็คือ เลขสอง เลขห้า เลขสาม ส่วนข้างล่างสุดก็เป็นเลขหก เลขศูนย์ เลขหกอ่ะก็อย่าลืมกันเลขเก้าค่ะ เพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดก็คือมีเลขแปด เลขสอง เลขห้า เลขสาม เลขหก เลขเก้า เลขศูนย์ มีหลายตัวมากๆค่ะ แต่คำแก้วจะจับเป็นเลขสามตัวให้สามหางค่ะ หางแรกก็คือ แปดสองหก แปดสองหก อย่าลืมกัน แปดสองเก้า ค่ะ หางที่สองก็คือ แปดห้าหก เลขแปดข้างบน เลขห้าตรงกลาง เลขหกข้างล่าง แปดห้าหกกันด้วย แปดห้าเก้า หางสุดท้ายก็คือ แปดสามศูนย์ เลขแปดข้างบน เลขสามตรงกลาง แล้วก็ข้างล่างเห็นเป็นเลขศูนย์ ค่ะ แปดสองหก แปดห้าหก แปดสามศูนย์ ค่ะ อันนี้คือเลขตรงงวดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขข้ามงวดพร้อมๆกันค่ะ ตัวเลขข้ามงวดค่ะ เลขข้ามงวดจะเป็นเลขของวันที่สองพฤษภาคมหกแปด เพราะว่าเดือนพฤษภาเลขจะออกตรงกับวันที่สองค่ะ เพราะวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานเนาะ เลขในช่องของวันที่สองพฤษภาคมก็ เห็นชัดเจนค่ะ แต่ว่าถ้าดูดีๆมันก็เป็นเลขหลายหางมากๆ ตัวบนสุดเป็นเลขสองค่ะ ชัดเจนมาก หรือถ้ามองดีๆก็เหมือนเป็นเลขสามได้ด้วย ข้างบนสุดนะคะ เป็นเลขสองหรือไม่ก็เลขสาม ต่อมาเลขตัวที่สองก็เป็นเลขสี่ เลขสี่ก็มองเห็นชัดอยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นเลขห้า แล้วก็เลขแปดข้างล่างสุด เลขทั้งหมดก็มีสอง สาม สี่ ห้า แปด ค่ะ ถ้าจับจริงๆก็จะได้เป็นหลายหางมากๆ แต่คำแก้วขอเลือกเอาสามหางก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นเลขข้ามงวดเนาะ หางแรกคือ สอง ห้า แปด ชัดเจนค่ะ ข้างบนสอง ตรงกลางห้า ข้างล่างแปด หางที่สองคือ สาม ห้า แปด ก็ชัดเจน ข้างบนสุดเหมือนเป็นเลขสามตัวใหญ่ๆ แล้วก็ ตัวที่สองเป็นเลขห้า ล่างสุดเป็นเลขแปด หางสุดท้ายคือ สอง สี่ แปด เราตีเอาเลขสองข้างบน ตัวรองลงมาก็คือเลขสี่ แล้วก็เลขแปดข้างล่าง ก็สามหางชัดเจนค่ะ สอง ห้า แปด สอง สาม แปด แล้วก็สอง สี่ แปด อันนี้คือเลขข้ามงวดค่ะ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าตรงงวดเป็นตัวไหน แล้วก็ข้ามงวดเป็นตัวไหนค่ะ ได้ดูกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ก็ถ้าถามว่ายากไหมก็ไม่ยากค่ะ แต่เหมือนมีตัวเลขที่ เรียงสลับซับซ้อนกันอยู่เป็นหลายตัวเนาะคำแก้วก็ จะเลือกเอาตัวเลขที่ชัดเจนที่สุดก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าเลือกเอาตามนั้นก็คือมันก็จะเยอะมากๆ พยายามจะไม่ให้เกินสามหางค่ะ ในแต่ละ งวดเนาะค่ะ เลขตรงงวดค่ะ ตรงงวดก็คือ สิบหก เมษายน หกแปด เลขตรงงวดก็คำแก้วจับมาให้ได้สามหางก็คือ แปดสองหก แปดห้าหก แล้วก็ แปดสามศูนย์ จะเห็นว่ามีเลขหกอีกแล้ว ถ้าเลขหกก็อย่าลืมกันเลขเก้า แต่งวดที่ผ่านมาจับให้สามเจ็ดหกก็ออกเลยเนาะ ไม่ได้ออกตัวกันเนาะ ออกตัวตรงเลย แต่งวดนี้ก็ไม่แน่ค่ะ ถ้ากันไว้สักหน่อยก็ดีเนาะค่ะ ก็คือ แปดสองหก กันด้วย แปดสองเก้า แปดห้าหก กันด้วย แปดห้าเก้า แล้วก็ แปดสามศูนย์ ตัวเลขก็สวยงามมาก รู้สึกว่าเลขหกนี่จะออกมาหลายงวดมากๆแล้ว หกสามมาสามหก ก่อนหน้านู้นก็ออกเหมือนกันค่ะ หลายงวดแล้วค่ะ แปดสามศูนย์ก็นี่สวยงามมากค่ะคำแก้วก็ซื้อตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะคะแปดสามสามแปด ยังไม่ออกเนาะค่ะเลขสามศูนย์ก็เป็นเลขดังอยู่ค่ะน่าสนใจอยู่ ส่วนแปดศูนย์ก็ไปตรงกับเลขพ่อชัยเลขน้องกรแล้วก็เลขอีกหลายท่านที่ลงคลิปไปเนาะค่ะ แปดสองหกก็ตัดเล่นด้วยเป็นแปดสอง แปดหก แปดเก้า ห้าหก ห้าเก้า แปดห้า อย่างเงี้ยค่ะตัดเล่นด้วยอันนี้คือตัวเลขตรงงวดค่ะ สิบหก เมษายน หกแปด ส่วนเลขข้ามงวดนั้นก็ตีให้สามหางเหมือนกันค่ะ เพราะว่าดูก็เป็นเลขหลายตัวเลยค่ะที่เห็นนะสลับซับซ้อนกันอยู่ ก็ตีให้เป็นสองห้าแปด สามห้าแปดแล้วก็สองสี่แปด ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเลขที่เหมือนกันตรงงวดกับข้ามงวดก็จะเหมือนกันอยู่ที่ แปดห้าห้าแปด ที่เหมือนกันเนาะ ค่ะ ก็น่าจะเหมือนกันแค่นี้ แปดสองค่ะแปดสองก็เหมือนกันเนาะ แปดห้าแปดสองแปดสาม สรุปแล้วก็เลขตรงงวดกับข้ามงวดก็ถือว่าคล้ายกันและก็ใกล้เคียงกัน ไม่แน่ค่ะอาจจะออกก็ได้เลขคล้ายกันเลย ค่ะอันนี้ก็แคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ตรงงวด สิบหก เมษายนแล้วก็ข้ามงวด สอง พฤษภาคมเนาะ ค่ะมีตัวเลขที่ชนกันอยู่ แคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนเอาไว้เปรียบเทียบกับปฏิทินจีนเงินล้านแล้วก็ปฏิทินจีนแม่ต้นค่ะ งวดที่ผ่านมาปฏิทินจีนเงินล้านกับปฏิทินจีนแม่ต้นไม่ได้ออก แต่งวดนี้อาจจะออกตรงๆค่ะเพราะว่าปฏิทินจีนเงินล้านจะไม่หลุดเกินสองงวดอย่างแน่นอนเท่าที่เคยทำคลิปมาเนาะเลขจะเข้าตลอด เดี๋ยวเราก็จะเปรียบเทียบกันดูว่าเหมือนกับเลขปฏิทินหลวงปู่สวงไหมหรือว่า ปฏิทินสำนักไหนที่ตัวเลขเหมือนกันบ้าง ค่ะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อพิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะในทุกๆงวดที่เรา ลงให้รับชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะฝากท่านผู้ชมทุกท่าน รับชมคลิปในช่องเขยอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นเลขสูตรเลขฝันเลขปฏิทินเนาะค่ะ ก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ